อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีค่ะผู้ปกครองและนักเรียนทุกคน เด็กๆสบายดีกันไหมคะ น่าจะสบายดีกันทุกคนเลยใช่ไหมคะ วันนี้ก็มาพบกับครูนาอีกเช่นเคยค่ะ และก่อนที่จะเข้าสู่บทเรียนในคาบนี้ เรามาอ่านดุอาพร้อมๆกันนะคะ เพื่อความบารอกัตในการเรียนในคาบนี้ค่ะ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ร็อบบิชเราะห์ลี ซอดรี วะยัสซิรลี อัมรี วะฮลุล อุกดะตัน มินลิซานี ยัฟกะฮู กอลี เด็กๆลุกขึ้นยืนได้เลยค่ะ เราจะมายืดเส้นยืดสายก่อนเข้าเรียนในวันนี้ค่ะ
Baby shark doo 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 doo, baby shark doo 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 doo, baby shark doo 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 doo, baby shark.
Mommy shark doo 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 doo, mommy shark doo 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 doo, mommy shark doo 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 doo, mommy shark.
Daddy shark doo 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 doo, daddy shark doo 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 doo, daddy shark doo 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 doo, daddy shark.
Grandma shark doo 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 doo, grandma shark doo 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 doo, grandma shark doo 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 doo, grandma shark.
Grandpa shark doo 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 doo, grandpa shark doo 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 doo, grandpa shark doo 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 doo, grandpa shark.
Let's go hunt doo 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 doo, let's go hunt doo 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 doo, let's go hunt doo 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 doo, let's go hunt.
Run away doo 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 doo, run away doo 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 doo, run away doo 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 doo, run away. Safe at last doo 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 doo, safe at last doo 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 doo, safe at last doo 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 doo, safe at last.
It's the end doo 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 doo, it's the end doo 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 doo, it's the end doo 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 doo, it's the end.
ในคาบที่แล้วเราได้เรียนเกี่ยวกับอะไรนะใช่แล้วค่ะ ได้เรียนเกี่ยวกับพยัญชนะในภาษาอาหรับ พยัญชนะในภาษาอาหรับมีกี่ตัวเอ่ย ถูกต้องค่ะ มี 28 ตัว ได้แก่ตัวอะไรบ้างนั้น เราไปฟังกันเลย
Alif ba ta sa jim ha ha dal zal ra zai sin shin sad dad ta za ain ghain fa qa kaf lam mim nun waw ha lam alif hamzah ya. Alif ba ta sa jim ha ha dal zal ra zai sin shin Dad ta za ain ghain fa qaf, kaf lam mim nun waw ha lam alif hamzah ya.
สำหรับวันนี้นั้นเราก็ยังอยู่ในหน่วยของการเรียนรู้ที่ 1 อัลกุรอาน สาระการเรียนรู้ที่ 1.2 สระในภาษาอาหรับ สระเดี่ยวเสียงสั้นนั่นเองค่ะ เด็กๆ รู้กันไหมคะว่าสระเดี่ยวเสียงสั้นนั้นมีกี่ตัว และมีตัวอะไรบ้าง ติ๊กตอก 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 ถ้ายังไม่รู้ งั้นเราไปเรียนพร้อมๆ กันเลยค่ะ ทั้งหมดนั้นมี 3 ตัวด้วยกันค่ะ ได้แก่ 1. สระฟัตฮะห์ 2. สระดอมมะห์ 3. สระกัสเราะห์ สระฟัตฮะห์นั้นจะมีสัญลักษณ์เป็นขีดข้างบนของอักษรในภาษาอาหรับ และถ้าเทียบกับสระในภาษาไทยนั้นก็คือสระอา จะอ่านว่า อา อา 2. สระดอมมะห์ สระดอมมะห์นั้นจะมีสัญลักษณ์เป็นลูกน้ำอยู่ข้างบนของอักษรในภาษาอาหรับ และถ้าเทียบกับสระในภาษาไทยนั้นก็คือสระอู จะอ่านว่า อู อู และสุดท้ายนั้นสระกัสเราะห์ สระกัสเราะห์นั้นจะมีสัญลักษณ์เป็นขีดอยู่ข้างล่างของอักษรในภาษาอาหรับ และถ้าเทียบกับสระในภาษาไทยนั้นก็คือสระอี จะอ่านว่า อี อี งั้นเรามาดูตัวอย่างของแต่ละสระว่า ถ้าอยู่กับพยัญชนะในภาษาอาหรับนั้นจะอ่านยังไงบ้าง สระฟัตฮะห์ อา อา บา บา ตา ตา ซา ซา จา จา ฮา ฮา ดา ดา ซา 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 ชา อา ฟา กา ลา มา นะ วา ฮา อา ยา ยกเว้นพยัญชนะที่ครูได้วงกลมไว้ เมื่อใส่สระฟัตฮะห์แล้วจะอ่านออกเสียงเป็น อ พยัญชนะดังกล่าวได้แก่ คอ รอ ซอ ดอ ตอ ซอ กอ กอ ตัวอย่างข้อที่ 2 สระดอมมะห์ อู บู ตู ซู จู ฮู คู ดู ลู รู ซู ซู ชู ซู ดู ตู ซู อู งู ฟู กู กู ลู มู นู วู ฮู อู ยู ตัวอย่างข้อสุดท้าย สระกัสเราะห์ E E B B T T C C G G H H K K D D Z Z R R Z Z C C Sh Sh C C D D T T Z Z E E G G F F Q Q Ki Ki Li Li Mi Mi Ni Ni Wi Wi Hi Hi อี อี ยี ยี สำหรับวันนี้ก็จบไปหนึ่งบทเรียน สระเดี่ยวเสียงสั้นนั้นมีกี่ตัวแล้วนะ ถูกต้องค่ะ มี3ตัวได้แก่ตัวอะไรบ้าง ใช่ 1 ฟัตฮะห์ 2 ดัมมะห์ 3 กัสเราะห์นั่นเองค่ะ
ما في أحد داري باللي بيننا we keep it on the low like we got the key. We can FaceTime, I can show you things. مستني اليوم اللي تقول أنا تناديني سيمبا وانتي نانا.
สำหรับวันนี้ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ซุบฮานะกัลลอฮุวะบิฮัมดิกะ อัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลาอันตะ อัสตัฆฟิรุกะ วะอะตูบุอิลัยค วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ขอบคุณค่ะ
على بالي ما في أي أحد.